เมื่อผู้หญิงเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่ดูเหมือนธรรมดา แต่จริงๆ แล้วซ่อนความรู้สึกลึกๆ ไว้มากกว่าที่คุณคิด จิตวิทยาของเธอจะทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ และหากคุณอ่านใจเธอออก คุณจะรู้ทันทีว่า เธอกำลังมีใจให้คุณแบบจริงจัง ผู้ชายส่วนใหญ่พลาดจังหวะสำคัญ เพราะไม่เข้าใจภาษากาย ภาษาความรู้สึก หรือรายละเอียดเล็กๆ ที่ผู้หญิงใช้สื่อแทนคำพูด คลิปนี้จะพาคุณไปดู เจ็ด สัญญาณทางจิตวิทยาที่บอกชัดๆว่า เธอไม่ได้แค่ชอบ แต่กำลังให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ จนหัวใจของเธออาจกำลังมอบให้คุณโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณกำลังสับสนว่าเธอคิดยังไง หรืออยากรู้ว่าเธอจริงจังแค่ไหน มาคลิปนี้คุณจะเห็นชัดเจนขึ้นทุกสัญญาณ
เธอเริ่มเปิดพื้นที่ส่วนตัวให้คุณเข้าไปได้มากขึ้น สัญญาณลึกทางจิตวิทยาว่าเธอไว้ใจ และต้องการให้คุณเข้าใกล้หัวใจของเธอ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะปกป้องพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอย่างละเอียดอ่อน ไม่ใช่เพราะเธอหยิ่ง ไม่ใช่เพราะเธอเล่นตัว แต่เพราะจิตวิทยาภายในของผู้หญิง เชื่อมโยงพื้นที่ส่วนตัวกับความปลอดภัยทางอารมณ์ หากเธอยอมให้ใครสักคนก้าวเข้ามาใกล้มากกว่าปกติ นั่นไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นสัญญาณใหญ่ ระดับหัวใจเต้นแรง ที่บอกว่าเธอเริ่มมีใจ และกำลังเปิดประตูที่เธอไม่เคยเปิดให้ใครง่าย ๆ ผู้หญิงจะไม่ทำแบบนี้กับคนที่เธอไม่รู้สึกอะไร ไม่สนใจ หรือไม่เห็นอนาคตด้วยเด็ดขาด เพราะธรรมชาติของผู้หญิงจะเลือกปกป้องตัวเองก่อนเสมอ แต่ถ้าอยู่ๆ คุณสังเกตเห็นว่า เธอเริ่มนั่งใกล้คุณกว่าปกติ แตะตัวคุณเบาๆ แบบไม่ได้ตั้งใจ ขยับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ระยะใกล้เกินความจำเป็น หรือแม้แต่ยอมให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่ปกติ เธอสงวนไว้เฉพาะคนพิเศษ นั่นคือสัญญาณทางจิตวิทยาระดับลึก ที่แสดงว่าเธอไว้ใจคุณมากขึ้นเรื่อยๆ ความไว้ใจในมุมของผู้หญิงไม่ใช่แค่ความปลอดภัยทางกาย แต่คือความปลอดภัยทางใจ เป็นการบอกว่า เธอรู้สึกปลอดภัยกับคุณในแบบที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ การเปิดพื้นที่ส่วนตัวทางกายภาพ เช่น การนั่งชิด การยืนใกล้ การเดินเคียงข้าง การปล่อยให้คุณอยู่ข้างตัวแทนที่จะถอยหนี เป็นการสื่อสารที่ลึกซึ้งกว่าแชทหวานๆ หรือคำพูดสวยๆ เพราะนี่คือภาษากายที่ผู้หญิงใช้สื่อความรู้สึกจริงๆ โดยไม่รู้ตัว ภาษากายไม่โกหก และผู้หญิงเองก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ทั้งหมด เวลาที่เธอเริ่มชอบคุณ ใจของเธอจะชักนำร่างกายให้เข้าใกล้คุณโดยอัตโนมัติ แม้จะพยายามเก็บอาการ แต่เธอก็ห้ามมันไม่ได้ เช่น เธอจะยืนใกล้กว่าปกติ แม้มีพื้นที่ว่างเหลือ เธอจะไม่ถอยเวลาคุณเดินเข้าไปหาเธอ
เธอจะเอนตัวเข้าหาคุณตอนคุยเรื่องสนุก เธอจะใช้มือแตะคุณเบาๆ เวลาขำ หรือเวลาจะเรียกความสนใจคุณ เธอจะปล่อยให้ไหล่หรือแขนของเธอชนกับคุณโดยไม่ขยับออก ทั้งหมดนี้คือภาษากายที่แสดงว่า เธอรู้สึกสบายใจ มีความเชื่อมั่น และกำลังเปิดหัวใจให้คุณเข้าไปทีละนิด ยิ่งไปกว่านั้น ผู้หญิงที่เริ่มชอบผู้ชายมากๆ จะให้คุณเข้าถึงพื้นที่ส่วนตัวทางชีวิตของเธอด้วย เช่น เธอเริ่มเล่าเรื่องส่วนตัวที่คนทั่วไปไม่ได้รู้ เธอเปิดใจแชร์ปัญหาที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครได้ยิน เธอยอมให้คุณเห็นมุมอ่อนแอ มุมเหนื่อยล้า มุมที่เธอไม่เคยเปิดเผย เพราะกลัวถูกมองว่าอ่อนแอ ทางจิตวิทยา นี่คือการบอกว่า เธอเปิดพื้นที่ส่วนตัวทางชีวิต ให้คุณเข้าไปรู้จักเธอมากขึ้น หนึ่ง ในระดับความสนิทใจสูงสุดของผู้หญิง เพราะเธอจะเปิดเผยด้านเปราะบางให้เฉพาะคนที่เธอเห็นว่า มีความหมายกับชีวิตเธอเท่านั้น ผู้หญิงจะไม่ให้ผู้ชายที่ไม่สำคัญรับรู้เรื่องลึกๆของตัวเองเด็ดขาด การเปิดพื้นที่ส่วนตัวจึงไม่ใช่แค่การขยับตัวเข้ามาใกล้ แต่เป็นการค่อยๆ เปิดโครงสร้างภายในของโลกของเธอ ให้คุณก้าวเข้าไป และถ้าคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ แปลว่าเธอกำลังส่งสัญญาณว่า ฉันกำลังไว้วางใจเธอมากขึ้นทุกวัน แต่จงจำไว้ เธอเปิดพื้นที่ให้คุณ เพราะเธอคาดหวังว่าคุณจะรักษามันได้ ไม่ใช่เหยียบมันเล่น ผู้หญิงที่มีใจให้ผู้ชายคนหนึ่งมากๆ ต้องใช้พลังใจมหาศาลในการตัดสินใจเปิดพื้นที่นี้ให้ เพราะมันคือการเดิมพันความรู้สึกและหัวใจของเธอ ถ้าคุณทำให้เธอรู้สึกผิดหวังหรือไม่มั่นคง พื้นที่นี้จะถูกปิดลงทันที และอาจไม่เปิดอีกเลย ดังนั้นเมื่อคุณเห็นสัญญาณนี้ อย่ามองข้าม อย่าทำตัวนิ่งเฉย หรือคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะสำหรับเธอ นี่คือสัญญาณที่เทียบเท่ากับหัวใจที่กำลังเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณเข้าใกล้ หากคุณต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ จงตอบรับพื้นที่นั้นด้วยความนุ่มนวล ให้ความมั่นคง ให้ความอบอุ่น แสดงออกว่าคุณให้เกียรติและเห็นค่าการเปิดใจของเธอ ยิ่งคุณรักษาพื้นที่ส่วนตัวที่เธอมอบให้ได้ดีเท่าไหร่ เธอก็จะยิ่งเปิดพื้นที่หัวใจให้คุณมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือสัญญาณแรกที่ลึกที่สุด หนักที่สุด และบอกได้ชัดที่สุดว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้แค่สนใจคุณ แต่กำลังมีใจให้คุณมากๆ อย่างปิดไม่มิด
สอง เธอเริ่มใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคุณมากผิดปกติ จิตวิทยาที่บอกว่าเธอไม่ได้มองคุณแบบคนทั่วไปอีกต่อไป หนึ่งในสัญญาณที่แรงที่สุดเมื่อผู้หญิงเริ่มมีใจให้ผู้ชาย คือเธอจะเริ่มจดจำและใส่ใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยจนคุณเองยังไม่คิดว่ามันสำคัญ ผู้หญิงไม่ได้มีใจให้ทุกคน แต่ถ้าเธอเริ่มสนใจใครจริง ๆ สมองของเธอจะเริ่มโฟกัสข้อมูลของคนนั้นโดยอัตโนมัติ เหมือนมีเรดาร์เฉพาะกิจที่คอยสแกนทุกความเคลื่อนไหว ความชอบ นิสัย หรือคำพูดของคุณอย่างละเอียด เพราะในเชิงจิตวิทยา เมื่อผู้หญิงเริ่มมีความรู้สึกกับผู้ชายคนหนึ่ง เธอจะใช้ความจำเชิงอารมณ์เข้ามาเชื่อมโยงกับคนนั้นทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงจำได้ว่า คุณชอบกาแฟแบบไหน คุณแพ้อาหารอะไร คุณเคยเล่าอะไรสั้นๆ ผ่านๆ เธอก็ยังจำได้ เธอยังสามารถจับสัญญาณอารมณ์ของคุณได้ไวผิดปกติ เช่น เธอรู้ว่าคุณวันนี้อารมณ์ไม่ดี แม้คุณยังไม่ได้พูด เธอจับได้ว่าคุณเหนื่อยจากแค่เสียงทักทาย เธอรู้ว่าคุณเครียดจากแค่หน้าตาที่ดูนิ่งไปนิดเดียว หรือแม้แต่สังเกตได้ว่าคุณกำลังฝืนยิ้ม ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเธอเป็นนักอ่านใจ แต่เพราะคุณมีความหมายต่อเธอมากพอ จนสมองของเธอให้ความสำคัญกับคุณเกินปกติ ผู้หญิงที่มีใจให้ผู้ชายมากๆ จะเริ่มมีพฤติกรรมที่ดูเหมือนใส่ใจเกินเหตุ เช่น เธอถามว่าคุณถึงบ้านหรือยัง เธอจำวันสำคัญเล็กๆ น้อยๆ ของคุณได้ เช่นวันที่คุณเริ่มงานใหม่ วันที่คุณบอกว่ามีประชุมใหญ่ หรือวันสอบของคุณ เธอจะส่งข้อความมาให้กำลังใจคุณก่อนคุณต้องใช้ความกล้า
เธอจะคอยถามเรื่องสุขภาพของคุณ เธอจะเตือนให้กินข้าว นอนพัก หรือไม่หักโหมเกินไป เธอห่วงแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ ที่คนทั่วไปไม่เคยคิดจะถาม แต่เธอถาม เพราะเธออยากรู้ อยากดูแล อยากเข้าใจชีวิตของคุณมากขึ้น และเพราะเธอกำลังให้คุณอยู่ในตำแหน่งพิเศษในหัวใจของเธอ นอกจากนี้ ผู้หญิงที่เริ่มชอบคุณมักจะสังเกตคุณมากกว่าที่คุณคิด เธอสังเกตสไตล์การแต่งตัวของคุณอย่างละเอียด เธอรู้ว่าคุณชอบใส่อะไรวันไหน เธอรู้ว่าคุณตัดผมใหม่แม้คุณยังไม่ได้บอก เธอสังเกตว่าเสื้อของคุณสีไหนใส่แล้วดูดี เธอรู้ว่าคุณชอบน้ำหอมโทนแบบไหน เธอจำได้ว่าคุณฟังเพลงอะไรตอนเครียด เธอรู้ว่าคุณถนัดอะไรและไม่ถนัดอะไร เธอรู้ว่าอะไรทำให้คุณยิ้มง่าย และอะไรทำให้คุณหงุดหงิดเร็ว นี่เป็นพฤติกรรมที่ผู้หญิงจะไม่ทำกับผู้ชายที่เธอไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะมันสิ้นเปลืองพลังงานทางอารมณ์ แต่เธอกลับเต็มใจทุ่มเทมันให้คุณโดยไม่รู้ตัว เธออาจแสดงออกทางอ้อม เช่น หยิบยกสิ่งที่คุณเคยพูดผ่านมาแล้วหลายวันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้น เธอจำคำพูดและเล่นของคุณได้ทุกประโยค เธอพูดถึงความชอบของคุณได้ถูกต้อง
เธอทำบางอย่างที่ตรงกับรสนิยมของคุณโดยบังเอิญ แต่จริงๆ เธอจำได้ทุกอย่างที่คุณเคยพูด ผู้หญิงบางคนจะใส่ใจมาก ถึงขนาดปรับตัวเข้าหาคุณแบบเนียนๆ เช่นเธอเริ่มสนใจเพลงที่คุณชอบ เธอดูหนังแนวที่คุณเคยแนะนำ เธอลองกินอาหารแบบที่คุณว่าอร่อย เธอทำกิจกรรมคล้ายๆ คุณมากขึ้น เหล่านี้คือท่าทางตามธรรมชาติของผู้หญิงที่กำลังชอบคุณอย่างลึกซึ้ง เพราะเวลาผู้หญิงมีใจ ความสนใจของเธอจะถูกดึงดูดไปยังทุกสิ่งที่เกี่ยวกับคุณ จิตวิทยานี้เรียกว่า selective attention คือเธอเลือกสนใจเฉพาะคนที่สำคัญต่อหัวใจของเธอ ดังนั้นถ้าคุณพบว่าเธอใส่ใจในรายละเอียดของคุณมากกว่าคนอื่น ไม่ว่าเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ เรื่องที่คุณลืมไปแล้ว หรือเรื่องที่คุณคิดว่าไม่มีใครสนใจ แปลว่าเธอไม่ได้มองคุณเป็นแค่คนรู้จักทั่วไปอีกต่อไป เธอกำลังมองคุณเป็น ใครบางคนที่เธอไม่อยากให้หายไปจากชีวิต และถ้าผู้หญิงใส่ใจคุณถึงระดับนี้ เธอมักมีใจให้คุณมากกว่าที่คุณคิดเสมอ
สาม เธอเริ่มทุ่มเวลาให้คุณแบบไม่มีเหตุผล สัญญาณทางจิตวิทยาที่ชัดที่สุดว่า เธอให้คุณอยู่ในลำดับความสำคัญของหัวใจ ผู้หญิงจะไม่ยอมเสียเวลาของตัวเองให้ใครง่าย ๆ เพราะสำหรับผู้หญิง เวลาคือทรัพยากรทางอารมณ์ที่มีค่ามากที่สุด เธอจะเลือกใช้เวลากับสิ่งที่สำคัญต่อเธอจริง ๆ เท่านั้น โดยเฉพาะกับผู้ชาย เวลาที่เธอตัดสินใจมอบให้คุณ นั่นคือหนึ่งในสัญญาณที่หนักที่สุดว่า คุณกำลังเข้าไปยึดพื้นที่ในใจของเธออย่างลึกซึ้ง แบบที่เธอเองก็เริ่มปิดไม่อยู่แล้ว แม้เธอจะไม่พูดตรงๆว่า ฉันคิดถึงเธอ หรือฉันชอบเธอมาก แต่พฤติกรรมของเธอจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เธอจะเริ่มตอบข้อความคุณเร็วขึ้น แม้จะยุ่งอยู่ เธอจะพยายามหามุมเวลาว่างเล็ก ๆ เพื่อทักหา หรือส่งอะไรให้คุณดู เธอจะแชร์เรื่องราวในชีวิตประจำวันกับคุณมากขึ้น เหมือนอยากให้คุณรู้ความเคลื่อนไหวของเธอตลอดเวลา เธอจะยอมเลื่อนบางอย่างเพื่อมาเจอคุณ แม้ข้ออ้างจะดูเล็กน้อย เช่น ปวดหัวนิดหน่อย ก็ยังมา เพราะไม่อยากให้คุณผิดหวัง เธอจะอยู่คุยกับคุณดึกขึ้น ทั้งๆที่ปกติเป็นคนนอนเร็ว เธอจะยอมเดินอ้อมทางไกลเพื่อส่งคุณ หรือเดินไปเป็นเพื่อนคุณโดยไม่รู้สึกเหนื่อย เธอจะคอยถามคุณว่ากลับบ้านหรือยัง แม้เธอเองก็เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม นี่คือการทุ่มเวลาที่เกิดขึ้นเพราะความผูกพันทางอารมณ์เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธออย่างจริงจัง เวลาที่เธอมอบให้คุณ ไม่ใช่แค่ชั่วโมง นาที หรือการตอบแชท แต่มันคือความใส่ใจที่เธอเลือกจะให้คุณโดยเฉพาะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะทำแบบนี้กับผู้ชายที่เธอไม่รู้สึกอะไร หรือคนที่เป็นแค่เพื่อนร่วมโลก เพราะผู้หญิงให้ค่ากับเวลามากกว่าคำพูด หากเธอเริ่มจัดสรรเวลาชีวิตบางส่วนให้คุณ โดยไม่รู้สึกว่ามันลำบาก นั่นคือความรู้สึกที่กำลังผลักดันเธออยู่ลึกๆ ผู้หญิงที่มีใจให้ผู้ชายมากๆ จะกลายเป็นคนจัดตารางชีวิตใหม่โดยไม่รู้ตัว เธอจะคิดเสมอว่าเขาว่างวันไหน และจะพยายามให้เวลาว่างของเธอตรงกับคุณ เธอว่างตอนเย็นก็จะถามว่าคุณเลิกงานตอนไหน
เธอจะมีข้อเสนอเล็กๆ เช่น กินข้าวไหม อยู่ไหนแล้ว วันนี้ไปไหนมา สิ่งเหล่านี้คือคำเชิญชวนที่ซ่อนความต้องการใช้เวลากับคุณ โดยไม่พูดตรงๆ เพราะผู้หญิงไม่อยากดูเป็นฝ่ายรุก แต่ลึกๆแล้ว เธออยากเจอคุณ อยากอยู่กับคุณ และอยากใช้เวลาในโลกของคุณให้มากที่สุด จิตวิทยาบอกว่า คนเราจะทุ่มเวลามากที่สุดกับสิ่งที่เรากลัวจะเสียไป ถ้าเธอทุ่มเวลาให้คุณ จงรู้ไว้เลยว่า เธอไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตของเธอ แม้เธอจะไม่เคยพูด แต่พฤติกรรมจะบอกแทนทุกอย่าง บางคนยอมแม้กระทั่งเวลาส่วนตัวของตัวเอง เช่น เธอเลื่อนเวลาพักผ่อนเพื่อคุยกับคุณ เธอยอมตื่นเช้ามากขึ้นเพื่อส่งข้อความให้คุณ เธอยอมข้ามกิจกรรมบางอย่างเพื่อมาฟังคุณเล่าเรื่อง เธอยอมทนเหนื่อยเพราะกลัวคุณรู้สึกว่าถูกละเลย เธอให้เวลาคุณในวันที่เธอยุ่งสุดๆ เพราะเธออยากให้คุณรู้ว่าคุณมีความสำคัญมากพอสำหรับฉัน และสิ่งนี้ไม่สามารถปลอมได้ การทุ่มเวลาเป็นตัววัดความรู้สึกที่ตรงที่สุดและจริงที่สุด เพราะมันคือการเสียสละที่เกิดจากหัวใจล้วนๆ ผู้หญิงจะไม่เสียสละเวลาให้ใครถ้าไม่รู้สึกผูกพันอย่างแรง หากคุณสังเกตว่าเธอให้เวลาคุณมากกว่าปกติ มากจนคุณยังแปลกใจ นั่นคือสัญญาณชัดระดับไฟกระพริบว่า เธอมีใจให้คุณแบบล้นล้นแล้ว และถ้าผู้หญิงเริ่มให้เวลา นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้เร็วที่สุด เพราะสำหรับผู้หญิง การให้เวลา แปลว่า การให้คุณเข้าไปใกล้หัวใจของเธอที่สุด
สี่. เธอเริ่มอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเธอ เมื่อผู้หญิงชวนคุณเข้าไปอยู่ในชีวิต นั่นคือจิตวิทยาว่า เธอกำลังผูกพันคุณแบบลึกมากกว่าคำว่าแอบชอบ สัญญาณนี้เป็นหนึ่งในสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด และเป็นด่านที่ผู้หญิงจะไม่เปิดให้ใครง่ายๆ เพราะมันเกี่ยวข้องกับทั้งความปลอดภัย ความไว้ใจ และความรู้สึกที่กำลังเติบโตในหัวใจของเธอแบบควบคุมไม่ได้ เมื่อผู้หญิงเริ่มเห็นคุณเป็นคนสำคัญ เธอจะค่อยๆ เปิดประตูโลกของเธอให้คุณเข้าไปทีละส่วน ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตร ความชอบ ครอบครัว เพื่อนสนิท ไลฟ์สไตล์ หรือแม้แต่ความฝันและแผนอนาคต นี่ไม่ใช่แค่ความสนิท แต่คือสัญญาณทางจิตวิทยาว่า เธออยากให้คุณมีบทบาทในชีวิตของเธอมากขึ้น เหมือนเธอกำลังบอกคุณโดยไม่ใช้คำพูดว่า ฉันอยากให้เธออยู่ตรงนี้นะ ผู้หญิงจะไม่ดึงคนที่ไม่มีความหมายเข้าไปในโลกของเธอแน่นอน
เพราะมันคือพื้นที่ส่วนตัวที่เธอปกป้องอย่างหนัก แต่ถ้าเธอเริ่มชวนคุณเข้าไป นั่นคือหัวใจเธอเริ่มเลือกคุณแล้วจริง ๆ คุณจะสังเกตได้จากสัญญาณหลายอย่าง เช่น เธอเริ่มแชร์เรื่องราวชีวิตประจำวันกับคุณมากขึ้น เธอเล่าเรื่องที่เธอเจอ แม้จะเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว เช่น เพื่อนที่ทำงานพูดอะไรแปลกๆ แมวของเธอโผล่มานอนผิดที่ หรือร้านประจำของเธอคนแน่นผิดปกติ สิ่งเหล่านี้คือการให้คุณอยู่กับเธอทางอารมณ์ แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันจริง ๆ เธอจะเริ่มแชร์เพลงที่เธอฟัง หนังที่เธอดู อาหารที่เธอชอบ หรือสถานที่ที่เธออยากไป เหมือนเธออยากให้คุณรู้จักตัวตนของเธอมากขึ้น เพราะในทางจิตวิทยา ผู้หญิงจะแชร์ความชอบของตัวเองให้เฉพาะคนที่เธออยากให้เป็นส่วนหนึ่งในความสุขของเธอ เธอจะเริ่มพาคุณไปทำกิจกรรมที่เธอชอบ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟที่เธอไปประจำ เดินเล่นในที่ที่เธอรู้สึกสบายใจ หรือแบ่งปันไลฟ์สไตล์ที่เธอรัก เช่น การออกกำลังกาย ร้านหนังสือ คาเฟ่บรรยากาศดี หรือมุมเงียบๆที่เธอใช้คิดอะไรสำคัญ เธอไม่ได้ทำเพราะอยากอวด แต่เพราะอยากให้คุณเห็นโลกในแบบที่เธอเห็น เธออยากให้คุณเข้าใจเธอลึกขึ้น เธอเริ่มเล่าความลับหรือมุมเปราะบางของเธอ เช่น ความกลัว ความไม่มั่นใจ ความผิดหวังในอดีต หรือบาดแผลที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เพราะผู้หญิงจะเปิดด้านนี้ให้เฉพาะผู้ชายที่เธอไว้ใจแบบลึกที่สุดเท่านั้น ความเปราะบางเป็นเหมือนปุ่มลับในหัวใจผู้หญิง ถ้าเธอกล้าเปิดให้คุณ นั่นคือคุณมีความสำคัญระดับที่เธอให้คุณจับหัวใจได้ โดยไม่กลัวว่าคุณจะทำมันหล่น เธอเริ่มให้คุณรู้จักเพื่อนสนิท หรือเล่าเรื่องครอบครัวของเธอ เธอชวนไปงานสังสรรค์เบาๆ หรือให้คุณเจอกลุ่มเพื่อนแบบไม่ตั้งใจ เพราะผู้หญิงจะไม่ให้คนคั่นเวลาเข้าไปแตะโลกโซนนี้เด็ดขาด จะมีแค่ผู้ชายที่เธอคิดว่ามีโอกาสเป็นความสัมพันธ์จริงเท่านั้น ที่เธอจะยอมให้เข้าไปใกล้เครือข่ายความสัมพันธ์ของเธอ เธอเริ่มถามความเห็นคุณในเรื่องอนาคต เช่น เธออยากย้ายงาน อยากไปเที่ยว อยากวางแผนชีวิตบางอย่าง เธอถามคุณเพราะอยากรู้ว่าคุณจะมีบทบาทตรงไหนในชีวิตเธอข้างหน้าไหม และเธออยากให้คุณรู้ด้วยว่า เธอพร้อมแชร์อนาคตกับใครบางคนแล้ว เธออยากรู้ว่าคุณคิดยังไง เธอสนใจความเห็นคุณมากกว่าคนอื่นๆ นี่คือสัญญาณชั้นลึกว่าเธอมองคุณเป็น ความเป็นไปได้ในหัวใจของเธอ ไม่ใช่คุณผ่านทาง หากสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่า เธอไม่ได้แค่ชวนคุณคุย แต่ชวนคุณเข้าไปอยู่ในทุกมุมชีวิตของเธอ เหมือนเธอกำลังวาดภาพโลกใบหนึ่งที่มีคุณเคียงข้างอยู่ตรงนั้นด้วยเสมอ และนี่คือจุดที่ความรู้สึกของผู้หญิงเกินคำว่าชอบไปไกลมากแล้ว จิตวิทยาบอกชัดว่า เมื่อผู้หญิงให้คุณเข้าไปในโลกส่วนตัวของเธอ นั่นคือสัญญาณระดับลึกสุดของการเปิดใจ เธอไม่ได้แค่มีใจให้คุณ เธอกำลังผูกคุณไว้กับชีวิตเธอทีละนิด โดยที่หัวใจของเธอเลือกคุณไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ห้า เธอเริ่มหึงเงียบ หวงเนียน และไวต่อทุกสิ่งที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่นของคุณ ภาษากายทางจิตวิทยาที่บ่งบอกว่าเธอมีใจให้คุณมากจนเริ่มกลัวเสียคุณไป ผู้หญิงที่เริ่มชอบคุณมากๆ จะมีสัญญาณหนึ่งที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุด และเป็นสัญญาณที่เธอไม่อยากให้คุณรู้ แต่กลับปิดไม่มิดที่สุด นั่นคือ ความหึงหวงแบบเงียบๆ ความหึงในที่นี้ไม่ใช่ความหึงแบบโวยวาย ไม่ได้ถามตรงๆ ไม่ได้งองแง ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบ แต่เป็นความหึงอ่อนๆที่ซ่อนอยู่ในภาษากาย แววตา เสียง และการตอบสนองเวลาเรื่องผู้หญิงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง จิตวิทยาบอกว่า เมื่อผู้หญิงเริ่มผูกพันกับผู้ชาย เธอจะเริ่มรู้สึกเป็นเจ้าของทางอารมณ์ แม้ความสัมพันธ์จะยังไม่ชัดเจนก็ตาม เพราะผู้หญิงรักด้วยความรู้สึก รักด้วยความผูกพันลึกๆ และเมื่อความผูกพันเริ่มก่อตัว เธอจะไวกับผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้คุณแบบไม่รู้ตัว คุณจะเริ่มเห็นพฤติกรรมหลายอย่างที่ฟ้องว่า เธอมีใจให้คุณมากกว่าที่เธอแสดงออก เช่น เวลาคุณพูดถึงผู้หญิงคนอื่น เธอจะนิ่งไปเล็กน้อย เสียงเปลี่ยน หรือสั้นลงกว่าเดิมนิดนึง เหมือนไม่อยากให้รู้ว่าเธอไม่ชอบ แต่ใจเธอไหว เธออาจยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ฝืนบางๆ แค่พอให้ดูว่าไม่เป็นอะไร แต่ดวงตาเธอจะไม่ยิ้มตาม เธอจะถามต่อด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้ดูเฉยๆ ว่า แล้วเขาเป็นคนยังไงเหรอ สนิทกันมากไหม ทำงานที่ไหนนะ ทั้งหมดนี้คือคำถามที่ไม่ได้ถามเพราะอยากรู้จริง ๆ แต่ถามเพราะอยากประเมินสถานะของผู้หญิงคนนั้นในชีวิตคุณ เวลาคุณอยู่ใกล้ผู้หญิงคนอื่น เธอจะสังเกตคุณมากกว่าปกติ เธอจะมองจากไกลๆ เงียบๆ หรือมองแบบทำเป็นไม่ตั้งใจ เธอจะเช็คว่าคุณยิ้มให้ไหม คุณคุยสนิทไหม หรือคุณให้ความสนใจแค่ไหน เพราะผู้หญิงรู้ว่าผู้หญิงด้วยกันดูออกเร็วกว่าใคร และเธอจะไม่อยากให้ใครมาแย่งพื้นที่ในใจคุณไป เวลามีคนชมคุณ เธอจะแสดงออกแปลกๆ เช่น หัวเราะกลบ พูดเปลี่ยนเรื่อง หรือแซวแบบแรงๆหน่อย เพื่อไม่ให้บรรยากาศกลายเป็นโมเมนต์หวานระหว่างคุณกับคนอื่น
เธอไม่ได้ไม่ชอบที่คุณถูกชม แต่เธอกลัวว่าคุณจะสนใจคนอื่นที่ชมคุณ เธอจะเริ่มแข่งขันแบบเนียนๆกับผู้หญิง ที่เธอคิดว่าอาจทำให้คุณสนใจ เช่น เธอแต่งตัวดีขึ้นในวันที่เจอคุณ เธอสวยขึ้นอย่างผิดปกติ เธอใส่ใจ detail ตัวเองมากเป็นพิเศษ เธอพยายามทำให้คุณมองเธอมากกว่ามองคนอื่น เพราะผู้หญิงจะไม่พยายามแบบนี้ ถ้าเธอไม่ได้อยากให้คุณเห็นคุณค่าเธอ เธอจะเริ่มกันพื้นที่ของคุณทางอารมณ์ เช่น ถ้าคุณเล่าเรื่องผู้หญิงที่คุยด้วย เธอจะบอกว่า ก็โอเคนะ แต่ไม่รู้สิ เหมือนอะไรบางอย่างมันแปลกๆ หรือ ระวังไว้ก็ดีนะ นี่ไม่ใช่การเตือนจริงๆ แต่คือการแสดงความหวงทางอ้อม เธออาจแสดงความไม่พอใจเล็กๆ เช่น เงียบลงไปเฉยๆ พิมพ์ตอบช้าลง หรือพูดน้อยลง เพราะเธอไม่อยากยอมรับว่าหึง แต่หัวใจมันกำลังสะกิดเธอแรงๆว่า เขาเป็นของฉันหรือยัง เวลาคุณสนใจผู้หญิงคนอื่น เธอจะเปลี่ยนโฟกัสทันที เธออาจพยายามทำตัวให้ดูน่าสนใจขึ้น หรือพูดถึงตัวเองมากขึ้น เธออาจเสนออะไรดีๆ ให้คุณ เหมือนเพื่อย้ำให้คุณรู้ว่า ฉันก็อยู่ตรงนี้นะ เธออาจถามคำถามที่ดูธรรมดา แต่จริง ๆ มีความหมาย เช่น เธอชอบผู้หญิงแบบไหนหรอ สเปคเธอเป็นยังไงนะ ฉันลืม ผู้หญิงแบบนี้เธอชอบไหม นี่คือการสำรวจว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงไหนในใจคุณได้บ้าง
สิ่งที่น่าสนใจคือ ผู้หญิงแทบทุกคนจะพยายามเก็บอาการ ไม่อยากให้คุณรู้ว่าเธอกำลังหึง แต่ยิ่งเธอเก็บ ก็ยิ่งแปลว่าเธอมีใจมาก ยิ่งเธอทำเป็นไม่สนใจ ก็ยิ่งแปลว่าเธอสนใจคุณสุดๆ เพราะผู้หญิงจะพยายามไม่ให้ตัวเองดูเป็นคนไร้เสน่ห์หรือดูงี่เง่า เธออยากให้คุณเห็นว่าเธอนิ่ง แต่หัวใจของเธอเต้นแรงจนเธอเก็บไม่อยู่ ความหึงเงียบนี้เป็นสัญญาระดับสูง เพราะมันแสดงถึงความกลัวเสียคุณ กลัวว่าคุณจะสนใจคนอื่นมากกว่าเธอ กลัวว่าคุณจะหายไป กลัวว่าตำแหน่งพิเศษที่เธอให้คุณจะถูกเดดัวไปโดยผู้หญิงคนอื่น ถ้าผู้หญิงเริ่มหึงหวงคุณแบบซ่อนๆ นั่นคือเธอไม่ได้แค่มีใจ แต่กำลังผูกพันกับคุณมาก จนไม่อยากให้ใครมาแย่งคุณออกจากชีวิตเธอ ความหึงคือหลักฐานว่าเธออยากเป็นคนเดียวที่คุณมอง และจิตวิทยาบอกว่า ความหึงนี้จะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อผู้หญิง เริ่มรักมากกว่าชอบไปแล้ว หก เธอพยายามเข้าไปอยู่ในโลกของคุณ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่คุณไม่ทันสังเกต นี่คือสัญญาณที่ทรงพลังมาก เพราะผู้หญิงจะไม่พยายามเข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิตผู้ชาย ที่เธอไม่รู้สึกผูกพัน ไม่ได้สนใจ หรือไม่ได้มีใจลึกๆให้ แต่ถ้าผู้หญิงเริ่มพยายามปรับตัวบางอย่าง เข้าหาคุณในแบบที่เธอไม่เคยทำกับใครมาก่อน นั่นแปลว่าคุณกำลังกลายเป็นคนสำคัญในโลกของเธอ โดยที่คุณอาจยังไม่รู้ตัว ผู้หญิงที่มีใจจะเริ่มสนใจในสิ่งที่คุณสนใจ ไม่ใช่เพราะเธอพยายามจะทำคะแนน แต่เพราะเธอรู้สึกว่า เธออยากเข้าใกล้คุณมากขึ้น อยากเข้าใจโลกของคุณมากขึ้น อยากรู้สิ่งที่ทำให้คุณยิ้ม สิ่งที่ทำให้คุณอิน สิ่งที่ทำให้คุณตื่นเต้น หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อย เธออยากรู้เพราะเธออยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ไม่ใช่แค่คนที่คุยเล่นแค่ผ่านๆ ลองสังเกตดูดีๆว่า เธอเริ่มถามคำถามแนวนี้บ่อยขึ้นไหม เช่น งานที่คุณทำเป็นยังไงบ้าง คุณชอบดูหนังแนวไหน คุณฟังเพลงอะไร คุณกำลังอินกับเกมอะไร คุณสนใจเป้าหมายอะไรในอนาคต หรือแม้กระทั่งคุณกำลังเหนื่อยเรื่องอะไรอยู่ แล้วเธอตั้งใจฟังแบบที่คนทั่วไปไม่ฟังกัน หรือเธออาจเริ่มเข้าหาในรูปแบบที่แนบเนียนมาก เช่น เธอเริ่มแชร์เพลงที่ตรงกับแนวที่คุณชอบ แชร์คลิปที่คุณน่าจะสนใจ ส่งมีมตลกแนวที่คุณเคยแชร์ หรือถามความเห็นคุณในเรื่องที่เธอไม่เคยสนใจมาก่อน
สิ่งเหล่านี้คือพฤติกรรมที่สะท้อนความพยายามของเธอในการสร้างสะพานเข้ามาในโลกของคุณ และถ้าผู้หญิงทำแบบนี้ โดยไม่ต้องให้คุณพูดหรือร้องขอ คุณต้องรู้ไว้เลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณทางจิตวิทยาที่ลึกมาก เพราะผู้หญิงจะลงทุนเวลา ความสนใจ และพลังงานเฉพาะกับคนที่เธอให้ความสำคัญเท่านั้น เธออาจเริ่มอยากทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกับคุณ ทั้งที่ปกติเธอไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลย แต่ทำเพราะอยากใกล้คุณ
เช่น เธอไม่ค่อยดูบอล แต่กลับมาถามผลการแข่งขัน เธอไม่ค่อยเล่นเกม แต่กลับอยากรู้ว่าคุณเล่นตัวอะไร quest ไหน หรือเธอไม่เคยสนใจเรื่องพัฒนาตัวเอง แต่กลับอยากฟังเรื่องความคิดของคุณมากขึ้น และที่ชัดที่สุดคือ เธอไม่ทำแบบนี้กับคนอื่น สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นคือ ผู้หญิงที่มีใจให้คุณจะคอยสังเกตคุณแบบละเอียดมาก เธอจำได้ว่าคุณไม่กินเผ็ด ชอบกาแฟแบบไหน คุณเคยบ่นว่าเหนื่อยเรื่องอะไร หรือคุณอยากทำอะไรในอนาคต แล้วเธอจะหยิบข้อมูลพวกนี้มาใช้เพื่อเข้าใกล้คุณเสมอ เช่น ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากฟังเพลงยุคเก่า เธออาจแชร์เพลงเก่าๆมาให้ หรือถ้าคุณชอบวิ่ง เธออาจถามว่าคุณมีรองเท้าคู่โปรดไหม หรืออยากให้เธอช่วยอะไรบ้าง ผู้หญิงจะไม่ทุ่มพลังแบบนี้ให้กับคนที่เฉยๆในใจเด็ดขาด เธอทำเพราะอยากเป็นคนที่คุณคิดถึง อยากเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วย อยากเป็นคนที่คุณเปิดใจให้เหมือนที่เธอกำลังเปิดใจให้คุณ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เธออยากมีตัวตนในชีวิตคุณ โดยที่ไม่ต้องให้คุณพูดออกมาตรงๆ หากผู้หญิงเริ่มเข้ามาอยู่ในโลกของคุณแบบแนบเนียนและตั้งใจ คุณต้องรู้ไว้เลยว่า นี่คือหนึ่งในสัญญาณที่รุนแรงที่สุด ว่าเธอกำลังมีใจให้คุณมากๆ และถ้าคุณตอบสนองด้วยความจริงใจ ไม่เร่ง ไม่รีบ ไม่แสดงท่าทีว่าเธอทำเกินไป หรือคุณรู้สึกอึดอัด ความสัมพันธ์กำลังจะลึกขึ้นแบบทรงพลังจนคุณอาจรู้สึกได้ด้วยตัวเองว่า
เจ็ด เธอแสดงอาการหวงแบบเงียบๆ แม้จะไม่ได้พูดตรงๆ แต่คุณสัมผัสได้จากทุกพฤติกรรมที่เธอแสดงออกมา นี่คือสัญญาณที่ผู้ชายหลายคนมองข้าม เพราะผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่พูดคำว่า หวงนะ หรือชอบนะ ออกมาตรงๆ แต่เธอจะสื่อผ่านจังหวะเล็กๆ การมอง การเงียบ การถาม การงอแงนิดๆ หรือแม้แต่การเปลี่ยนท่าทีบางช่วง ซึ่งทั้งหมดนี้คือสัญญาณชัดเจนว่า เธอกำลังมีใจให้คุณมากกว่าที่คุณรู้ตัว ผู้หญิงจะไม่หวงคนที่เธอไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย และยิ่งเธอเก็บอาการมากเท่าไหร่ นั่นยิ่งแปลว่าเธอแคร์คุณมากเท่านั้น คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นว่า เมื่อคุณคุยกับผู้หญิงคนอื่น เธอจะมีท่าทีเปลี่ยนไปทันที แม้จะพยายามทำเป็นเฉยๆ แต่สายตาเธอจะบอกว่า เธอกำลังสังเกตทุกอย่าง เธอจะเงียบลงเล็กน้อย หรือถามคำถามเชิงสำรวจ เช่น คนนั้นเป็นใครเหรอ สนิทกันไหม ทำไมดูคุยกันสนุกจัง คำถามพวกนี้ไม่ใช่ความอยากรู้อยากเห็นธรรมดา แต่คือความกลัวลึกๆว่าคุณอาจมีใครที่สำคัญมากกว่าเธอ เธออาจเริ่มส่งสัญญาณแบบเนียนๆว่าอยากให้คุณสนใจเธอมากกว่าคนอื่น เช่น พยายามทักก่อนบ่อยขึ้น ส่งข้อความในเวลาที่คุณไม่ค่อยตอบใคร หรือแค่ส่งอะไรมาเพื่อต้องการให้คุณโฟกัสกลับมาที่เธอ
และถ้าคุณตอบช้า เธออาจทำเป็นเฉย แต่ในใจเธอร้อนรนมากกว่าที่คุณคิด ผู้หญิงบางคนจะเริ่มขอน้ำหนักตัวแบบน่ารักน่ารัก เช่น เริ่มถามถึงชีวิตคุณมากขึ้น อยากรู้ว่าคุณทำอะไรไปไหน อยู่กับใคร ทำไมวันนี้หายไปนานกว่าปกติ หรือแม้กระทั่งถามเรื่องความรักแบบอ้อมๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเธอยังมีพื้นที่ในหัวใจคุณอยู่ เธออาจเริ่มแสดงอาการอยากใกล้คุณมากขึ้น เวลาเดินด้วยกันเธออาจขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม หรือเวลาคุณชมผู้หญิงคนอื่น เธอจะลงน้ำเสียงนิดๆทำหน้าตาไม่พอใจ บางทีอาจพูดว่า ก็โอเคนะ แต่แววตาบอกชัดเจนว่าเธอกำลังหึงเงียบๆอยู่ และนี่คือจุดที่คุณต้องใช้สายตาผู้ชายที่เข้าใจผู้หญิงให้เป็น เพราะสัญญาณแบบนี้ซ่อนอยู่ลึกมาก ผู้หญิงบางคนอาจเริ่มแข่งขันแบบไร้เสียงกับผู้หญิงคนอื่นที่อยู่ใกล้คุณ เช่น แต่งตัวให้ดูดีขึ้นเวลามาเจอคุณ ใช้คำพูดที่ทำให้คุณจำเธอได้มากขึ้น เสนอช่วยเหลือในเรื่องที่คุณไม่ทันขอ ทำตัวเป็นคนที่สนับสนุนคุณมากที่สุด หรือคอยอยู่ข้างๆตอนคุณเหนื่อย เพราะเธออยากเป็นคนพิเศษที่สุดในสายตาคุณ และไม่อยากให้ใครมาแทนที่เธอได้ แต่ทุกอย่างเธอจะทำแบบพอดี ไม่มากเกิน ไม่โจ่งแจ้ง เพราะเธอกลัวว่าคุณจะรู้ว่าเธอมีใจจนเกินไป เธอกลัวถูกปฏิเสธ เธอกลัวว่าคุณจะไม่รู้สึกเหมือนกัน เธอเลยซ่อนความหวงไว้ในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ถ้าคุณไม่เปิดตาดู คุณจะพลาดความรู้สึกลึกที่สุดของเธอไปอย่างน่าเสียดาย ผู้หญิงที่เริ่มหวงคุณ คือผู้หญิงที่กำลังปล่อยหัวใจของตัวเองให้คุณแบบช้าๆ แต่มั่นคง และถ้าคุณรู้สึกว่าเธอเริ่มมีอิสระทางอารมณ์น้อยลงเวลาคุณสนใจคนอื่น นั่นไม่ใช่เพราะเธอไม่มีเหตุผล แต่เพราะคุณกำลังกลายเป็นความสำคัญทางใจของเธอแบบที่เธอควบคุมไม่ได้ ความหวงไม่ใช่เรื่องที่คุณควรกลัว แต่เป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ในพื้นที่หัวใจของเธอแล้ว การตอบสนองของคุณจึงสำคัญมาก หากคุณทำให้เธอรู้สึกมั่นคง ไม่แกล้งให้เธอหึง ไม่ทำให้เธอกังวลเกินเหตุ และทำให้เธอรู้ว่าคุณเห็นคุณค่าของเธอ ความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าเร็วขึ้นและลึกขึ้นอย่างมั่นคง และเมื่อผู้หญิงแสดงอาการหวงคุณแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณสูงสุดว่า เธอกำลังมีใจให้คุณมากๆ จนเธอไม่อยากให้คุณหลุดมือไปแม้แต่วินาทีเดียว